ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่2นะครับ คลิปที่2สำหรับคลิปนี้ก็เป็นหนังสือแม่นจริงหุ้นไทยนะ แม่นจริงหุ้นไทย งวดที่แล้วก็หลุดไปนะครับหลุดไป ก็สัญจรนะครับสัญจร หลุดไม่ไกลนะครับหลุดไม่ไกลก็62นะครับ กับ12เนาะแต้มเดียวนะครับหลุดไม่ไกลนะครับ ตามต่อนะครับ ก็สำหรับเลขเด่นก็เข้าไปที่2เนาะ จับคู่ไม่มี22กับ25นะครับ ก็ตามต่อนะครับวันนี้ เลขไม่เข้าก็ตามต่อเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันนะครับสำหรับ แม่นจริงหุ้นไทยเนาะ วันนี้หน้าปกก็ให้ที่4กับ7นะครับ4กับ7งวดที่แล้วเสียดายนะครับ3กับ1 3กับ1งวดนี้4กับ7นะครับ45 48 40 43 95 98ครับ ส่วน7มี75 78 70 73แล้วก็90แล้วก็93นะครับ รับชุดเด่น3ตัวนะครับ497เนาะ497งวดที่แล้วก็เฉียดไปแต้มเดียวเนาะ มาที่หน้านี้นะหน้านี้ ก็จะเป็น สรุปทางเดินเลขโหราศาสตร์นะครับ วันนี้เขาให้เด่นบนที่4กับ5นะครับ4กับ5รอง9กับ0นะครับ9กับ0ส่วนเลขท้าย2ตัวนะครับให้เด่นที่0กับ1นะครับ0กับ1รองที่2กับ3นะครับรองที่2กับ3ส่วนเลขดับก็ดูเอานะครับใครชอบเลขดับเนาะ ใครชอบที่ชอบเลขดับเนาะ ให้ตัวเด่นบนที่4นะครับเด่นล่างที่0นะครับ เด่นล่างที่0เนาะ ดูเอานะครับดูเอาเนาะ วันนี้ผู้เฒ่าปลาแก่นะให้เด่น0กับ5นะ0กับ5วันที่แล้วผู้เฒ่าปลาแก่น่าจะหลุดครับ ก็เข้าแต่จานแม่นจริงนะแม่นจริงกับ เพชรน้ำงามนะ วันนี้เพชรน้ำงามก็ไม่ได้จับให้นะไม่ได้จับให้เนาะ วันที่แล้วเขาจับให้นะ วันนี้เขาเปลี่ยนเป็นผู้เฒ่าปลาแก่นะจับคู่เนาะ จับคู่นะ วันที่แล้วเพชรน้ำงามจับคู่กับอาจารย์แม่นจริงนะ แคปไปดูนะครับแคปไปดูเนาะ วันนี้สลับกันนะวันนี้สลับกัน นี่ออกครับ252ล่างออก22นะ นี่เป็นของเก่าจะอยู่ฝั่งขวามือนะ อยู่ฝั่งขวามือเนาะ ก็ตามมันต่อนะตามมันต่อ มาที่หน้านี้นะหน้านี้นะ งวดที่แล้วก็ยังเข้าดีเหมือนเดิมนะเข้าดีเหมือนเดิม ชุดเด่นบนนะ เข้าไปที่25นะเข้าไปที่25นะ เข้าไปตัวกลับนะ นี่นะ งวดที่แล้วนะ เข้ากับทุกงวดครับ
เยอะเราต้องหาตัวมาตัดเอานะ
เราต้องหาตัวมาตัดเอา ก็ตามต่อนะตามต่อวันนี้ แอดลองเอา น็อกแชมป์50,000ลองตัดให้นะครับ เดี๋ยวเอาน็อกแชมป์50,000ลองตัดให้ดูนะครับ ก็จะได้อะไรบ้างเนาะวันนี้ ที่มี8นะครับ มี8ก็มีตัวเดียวนะ58ที่ติด4นะ4ก็จะมี04นะ24 34นะ46 47 45แล้วก็94นะ ส่วน5ที่ติด5เนาะก็จะมี15นะ52ตัวเก่านะ55 56นะ แล้วก็59เนาะ อันที่ติด9นะติด9ก็จะมี แค่นี้นะ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ตัวนะ เด่นเหลือ15ตัวนะ ก็ตัดให้แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนเนาะ ใครตามอยู่หน้าไหนก็มาแคปไปนะครับมาแคปไป มาที่หน้านี้นะ หน้านี้งวดที่แล้วหลุดนะครับ โอ้งวดที่แล้วหลุดนะครับ ไม่ติดมาเลยนะ เข้าเฉพาะหลักหน่วยเนาะ หลักสิบหลุดนะครับหลักสิบหลุด ก็ตามต่อนะตามต่อวันนี้เนาะ ก็หลุดไม่ไกลนะหลุดไม่ไกล ให้แคปไปดูนะครับ แคปไปดูเนาะ วันที่แล้วสัญจรนะครับก็หลุดเป็น สูตรมันหลุดสัญจรอยู่แล้วนะครับ ก็มาตามต่อวันนี้นะหน้าปกหลังวันนี้ให้453นะครับ453ก็จะมี37 38 39 30นะครับ5ก็จะมี57 58 59แล้วก็50นะครับ4ก็จะมีนะครับ47 48 49แล้วก็42แล้วก็49นะครับ49ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ